ผู้ชมคะมาตามกันต่อคุยข่าวเช้านี้นะคะก่อนที่จะไปติดตามข่าวอื่นๆนะคะไปดูเรื่องของการบริจาคเครื่องนะคะ FOL แล้วก็เครื่อง อาร์ เอฟ กันก่อนแล้วกันค่ะเพราะว่าคุณประชัยเรี่ยวไพรัตน์และคุณอรพินเรี่ยวไพรัตน์พร้อมด้วยคุณจิรายุทธเดชธำรงคุณวินิตทวีสกุลชัยและคุณพัชรวรรณจอจรดลนะคะก็ร่วมบริจาคเครื่อง FOL ในการตรวจกล่องเสียงหลอดอาหารหลอดลมและอีกหนึ่งเครื่องก็คือเครื่อง อาร์ เอฟ นะคะที่แก้อาการนอนกรนแล้วก็รักษาภูมิแพ้ให้กับโรงพยาบาลรามาธิบดีโดยมีศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อาทิตย์อังกานนท์คณบดีคณะแพทยศาสตร์รองศาสตราจารย์นายแพทย์จำรูญตั้งกีละติชัยผู้ช่วยหัวหน้าภาควิชาฝ่ายวิชาการและกิจกรรมพิเศษประธานสภาอาจารย์รามาธิบดีอาจารย์ดรทันตแพทย์หญิงแพนสุนสวัสดิ์และผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภูริศปณีตตวักปณีตวัตกุลนะคะหัวหน้าภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยาเป็นผู้รับมอบค่ะเอามาดูกันสักหน่อยเครื่อง FOL เนี่ยนะคุณผู้ชมเป็นการตรวจหาความผิดปกติของกล่องเสียงด้วยกล้องขนาดเล็กที่มีอุปกรณ์ทำจากเส้นใยแก้วนำแสงสามารถโค้งงอได้ส่องเข้าไปทางรูจมูกลงไปในลำคอกลางนะคะลำคอส่วนกลางค่ะเพื่อที่จะถ่ายภาพกล่องเสียงซึ่งบริเวณดังกล่าวมักจะเกิดปัญหาต่างๆเช่นเสียงแหบเจ็บคอเรื้อรังหายใจลำบากกลืนลำบากนะคะส่วนเครื่อง อาร์ เอฟ นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้พลังงานคลื่นวิทยุความถี่สูงในการกระตุ้นเซลล์ผิวและคอลลาเจนในชั้นผิวหนังอันนี้จะแก้อาการนอนกรนได้นะคะสำหรับสองเครื่องที่ทางผู้บริหารของ ที บี ไอ ไปบริจาคเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษามากขึ้นด้วยนะพี่ต้อมเพราะมันจะมีคุณภาพแล้วที่สำคัญนี้พอมีไอ้เครื่องช่วยรักษาแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตน่ะมันดีขึ้นไงพี่ต้อมมันสามารถแก้ปัญหาได้อะอะอย่างคนที่มีปัญหาเรื่องเสียงอะพี่ต้อมเนาะเสียงแหบกล่องเสียงหาไม่เจออะ
ครับ ครับ อา อา ครับ ใช่ เออ ครับ อา ครับ คนนอนกรน อย่างงี้นะ
ถูกค่ะอันนี้จะช่วยได้เลยนะคะอ่ะ
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นข่าวดีแล้วกันที่นำมาเสนอให้กับทุกคนได้ทราบในเบรกนี้ค่ะ